ดต่อกัน 8 งวด ขนาดแหละ
คือสถิติล่าสุด
สถิติล่าสุดติดต่อกัน3งวดก็คือ687 85 แล้วก็06
สาม ค่ะ สามตัว687
แมน
85แล้วก็
06แมน
06แต่ว่าเห็นพระอาจารย์ว่าองค์นี้เคยทำสถิติสูงสุดจากงวดติดค่ะ
8งวดติดไม่พลาดเลย
บ่ผ่านเลยติดติด 8 งวด
แมนติดเลย8งวด
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
กราบนมัสการค่ะ
ครับเจริญพรเจริญพรทุกๆช่อง FC ที่ติดตามมื้อนี้มาพบพ้อกันเป็นวันสำคัญคือวันวิสาขบูชา ในตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงๆแล้วบ๊ายบายแล้วล่ะเนี่ยมาพบพ้อกับ FC หลังจากที่ได้หลายๆคนที่ได้มาติดตามงวดที่แล้วที่เขาเลขน้ำมนต์นี่เขาต่อกัน3งวด3งวดคือเลข3ตัวงวดหนึ่งแล้วก็เลข2ตัว2งวดคืองวด58กับงวด60นะก็เข้างวดนี้ก็สิทำพิธีจุดเทียนรับโชค จุดเทียนรับโชคอีกคนเพราะใบบาดแรงๆจักหน่อยนะก็มื้อนี้ก็มาพบพ้อศรัทธาญาติโยมทุกๆท่าน เลขขันน้ำมนต์งวดนี้ก็อยากให้พี่น้องมันๆสุคนให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางผู้ใดมักกะ ติดตามผู้ใดบ่มักกะผ่านไปเด้ออันก็ฝากไว้เบิดสุผู้สุคนที่ได้เบิ่งได้ติดตามกะหวังว่างวดนี้ก็สิให้โชคให้หมานคือเก่าเพราะว่าเขาติดต่อกันมาแล้ว3งวด เคยเขาสถิติเคยเขาติดต่อกันนี่8งวด ขนาดแล้วก็บอกญาติโยมเอาต่อไปเชเบิ่งเบิ่งตัวเลขผู้ใดมักตัวใดก็เบิ่งเอาหมุนเอาไม่ได้อ่างน้ำมนต์นี่ล่ะมีตัวใดแน่ก็พิจารณากับเบิดสุผู้สุคนเด้อเอา
เปิดแล้ว
มีแต่อ่างน้ำมนต์นี่แม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
มีแต่อ่างน้ำมนต์
กับนิมิตฝัน
จับนิมิตฝันนิมิตฝันฝันได้99
ฝันบ่ค่ะ โอ้
โอ้
อุ้ยงวดที่แล้วอาจารย์ฝันได้ศูนย์ตัวเดียว
เพิ่นมาบอกได้ศูนย์
อ่า
เพิ่นเบิ่งงวดที่แล้วเพิ่นมาบอกว่าให้ศูนย์เด็กวันที่2พฤษภาคมนี่สิมีศูนย์เด้อ
ค่ะแม่น
จะมาออก 06
ค่ะ
วันนี้คันมันขึ้นจาก99ก็คือเป็น0110
ก็แล้วแต่บ่รู้แต่ว่านี่สิเป็นหยังบ่ฮู้แต่ว่าเลขในฝันนั่นเพิ่นมาบอก99แต่ว่าคันคนฉลาดให้ซื้อ9 92
จ้ะ 9229
อวยหัว
กับ
9229
บ่ค่ะ
99
ฮะ
อาจารย์อวยหัวลงบ่
ไว้หัวลงก็จะเป็น96แล้วแต่
66บ่ 66 บ่
ผู้มัก หาเบิ่งเลขน้ำมนต์ มีตัวใด
ว้าว งามแต่บัด
อยู่ในหันล่ะมีแท้
มีเลขสี่ตัวทั้งตัวนี่
มีเลขห้าตัว
หาบ่เด้
อ่าเห็นก่อน
แบบเบิดแล้ว
เดี๋ยว
68
468 468 9ก็ได้6ก็ได้
อ้าว 468กับ01หรือวัน07
อุ้ยคืองาม
โอ้เลข7สวยสวยเลย พูดอะ สวยมาก
894
อืม
เลขครับ
468 894เบิ่งอ่านมาแต่ทางนั้น
468
เฮาเบิ่งอยู่ทางนี้มันสิเป็น894
468
เบิ่งทางนั้นเป็น468
มันใหญ่ๆเมือง
ใส่ละ01อยู่ทางใด07
0 0นะครับ
01 07แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้เบิ่ง
01 07 468
เป็นเลข7หรือว่าจะเป็นเลข1เนาะคันเบิ่งคันในขันน้ำมนต์เนาะค่ะ
หมดก้อนนี่เป็นตัวใด
มาตอน860 890
เข้า06 ขันน้ำมนต์ผู้ใดจับคู่ได้จับคู่เป็นนี่บ่ผิดหวังเด้อเข้ามา3งวด ติดแล้วแม่นบ่ค่ะอาจารย์
แมน เห็นว่าทางนั้นศูนย์อันสิเห็นคัก
ศูนย์มันติดกันอยู่นั่นบ่
ศูนย์แมน07 01
แต่ว่า
มันก็คีกันเนาะเลขศูนย์กับเลข
บ่ขี่คันไปนำกัน
งามเลย 7กับ
เนี่ย
แต่ว่าตัวนี้ไม่เห็น
07ย่างกันลองซองเลย
ใช่มันอยู่ในนั่นบ่
อยู่ใน
มาทางผีจะเห็น
ตาเขาเห็นแต่4กับ6มันบ่
อยู่ทางนี้เห็นแต่07
4 6
เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนมุมกัน
โอ้ยแต่ย้อนแม่น
มามุมพี่อยากได้07
ย้อนแม่นผู้ใด07เฮี้ยงกันลอง
งามคือหยังนี่ติ
ต้องเบิ่งกันเปลี่ยนกันเบิ่ง
อันนี้07ก็ได้01ก็ได้ว่าซั่นพระอาจารย์ว่านะ
ผู้ใดตีได้นี่มัน
โอ้ทางนี้บ่เห็น3ตัวเห็นแต่2ตัว
แม่งก็จังว่าต้องย้ายฟัง
07อยู่ทางนี้
3ตัวอยู่ฝั่งนี้2ตัวอยู่ฝั่งนั่น
เพิ่นแยกให้เลย
เพราะว่าเห็นเลข7เนาะอยู่ทางนั้นก็เห็นแต่เลข0เอามันคีกันก่อนตัว
มามุมนี้ก็มี
ไม่มี07
894
ทางนี้07
อันเบื้องมุมนั่นเป็น468
เพิ่นแยกให้แล้วตอนนี้3ตัว2 468กับ07บ่
07 01
8
เนาะ
จับ
0701
3ตัวบน2 ตัวล่างเลย
กับ 07
อาจารย์เพิ่นบอก0701เบิ่งเอา
ครับครับครับ
พอเดือนสายว่าเกียดงามเกียดงามบัดใด
งามอีหลี07
เอาบ่เห็นเนาะ มาทางนี้ค่อยเห็น
เนาะบานี้เบิ่งอยู่ในสมุดพี่น้องสิเขียนใส่สมุดให้เบิ่งเด้อ
468กับ07กับ01
มันเป็นเลข5ตัวเอาถ้าจับดิ้นในนี่
ค่ะ
เลขมักมันจะเป็นตัวนี้
708
นี่เลขมัก
708 46
46
ขณะพระอาจารย์จับให้นั่นบ่ค่ะ
แม่น
46แล้วก็701 8
708
108 708
กับ 46
เลขมากพระอาจารย์ตัวใดก่อน
นี่
นี่มาเบิ่งไหมเราจับคู่ให้แล้วนี่
นี่พระอาจารย์จับให้แล้ว
708 108 46 49ใหญ่ป่ะค่ะ
46
แมน
7 0 8
หรือว่าบ่มักพระอาจารย์จับให้ค่ะ
1 0 8
เอาไปจับเอา
จับเอา
อยู่ในนี่นะเลข
เพราะว่าอาจารย์มักตัวนี้เพิ่นก็ได้จับให้จังซี่
แต่ที่จริงอันสองตัวนะมัก 14ดิเพราะว่ามันเป็นเลขสมเด็จพระสันตะปาปาองค์ที่14
อืม
เพราะว่าองค์กรนั้นเพิ่นมรณภาพไปอายุเพิ่น88คนถือเปอร์เซ็นต์
อืม วันนี้อาจารย์มักสองตัวกันให้มากให้มากหนึ่งสี่
มัก14แต่ก็แล้วแต่คนมักนะวะ
ค่ะ
แต่คนมักเขียนอยู่ในนี่เพิ่นก็สิอยู่ในนี่นะ
ไปจับเอาสิค่ะ
เอาจับเขียน ให้พระอาจารย์จับให้เนี่ย ใส่กระดาษ
นี่แล้วก็จับนี่ละนี่จับแล้วเนี่ย
จับใส่กระดาษไหมค่ะพระอาจารย์
งามแล้วนี่
โอ้งามแล้วบ่นี่เอาโลดเอานี่บ่
เอานี่นะ
7 708 46
108
708 108 46หรือว่า14
1
แมน
ได้เท่านี้
แต่ว่าตัดสื่อ10เนี่ย1001นั่นก็ได้ เพราะว่าส่วนมากมันจะเอาเลขตัวหน้าออกนี่
ค่ะ
มี1001ด้วย
แมน เป็นใกล้ละ
สามตัว108 014 864สองตัว14 1068
นั่น
เราออกแค่นะครับเนาะ
ออก
ในนี่ละ
อยู่ในนี้ละมันมีตัวออกให้เห็น
3 ตัว
นะ
4 6 8
อ่างน้ำมนต์นะคะอ่างน้ำมนต์เลขฝัน 99 กับ
9 8 7 0 8 1 0 8
92 อ่างน้ำมนต์108 014 864